อุ้ยเรียบร้อยครับ อุ้ยยิงตกน้ำไปเลยเมื่อกี้ นี่นางดำปี ดิ้นอยู่นู่น สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับวันนี้ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศการ กองเข่าอ่อยหนูคือเก่าครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาอ่อยเองเนาะ มีทีมงาน อ่อยไว้รอครับแล้วก็ ชวนกันมาเห็นว่าเป็นหมายเด็ดเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าจะเด็ดจริงไหมครับ เดี๋ยวไปดูทีมงานของเราครับผมมีใครมาบ้างเนาะ ทีมงานเราเจ้าเก่าเจ้าเดิม นางรองพอได้เล็ม
สวัสดีครับ พามานอนตากน้ำค้างอีกแล้วพี่น้อง
ตากน้ำกลางอีกแล้ว
<laughs> หาอยู่หากินมันต้องเจอครับบรรยากาศแบบนี้
หุงข้าวรอเจ้าถิ่นแล้วครับเจ้าถิ่นเลิกงาน ดึกว่างั้น กลางวันมาอ่อยไว้รอ เห็นว่าได้กับข้าวแล้วนะเจ้าถิ่นน่ะโทรมาบอก
ใช่ไหม
ให้เตรียมเครื่องครัวไว้เลยวะ โอ้แน่นอนโพด
แน่นอน
อ่ะเดี๋ยวรอดูครับ เจ้าถิ่น รอทีมงานก็ยังไม่มาจักทีครับหุงข้าวจนสุกเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันจักรอบก่อนครับ ยังไม่ได้ออกมาจักรอบเลย ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ จะมีเต็มมีตัวไหม ว่าเร็วครับมันต้องโดนนะ แต่ว่าเป็นหนูน้อยครับ พอดีลองปืน เรียบร้อยครับ เอ้า เฮ้ย ใช่มันรุดแล้วนี่ อาจจะไปดูกันครับ ไหนลากลูกดอกวิ่งมาทางนี้ โอ้นี่ นี่นี่นี่ โอ้ย มา ดูสิ โอ้เป็นเต็มน้อยๆนึงครับ อ่ะเดี๋ยวจัดการก่อนครับผม หนึ่งเต็มน้อยๆครับ ยึกยักยึกยักจะยิงไม่ยิง มันก็ชึงจะน้อยพูดแล้วครับ ถือว่าเป็นการลองปืนครับ เต็มน้อย เต็มแรกครับผม เดินกลับมาเรียบร้อยแล้วครับ เก็บมาได้เต็มหนึ่ง เขาเรียกหนูไหมแบบนี้ ฮะ เขาเรียกหนูไหมแบบนี้ นี่ ทีมงานของเรามาแล้วครับคนหนึ่ง ผ่านฟิล์ม กำลังทำหนูเลย ทำไมได้หนูมาเร็วแท้
อ้าวหมานเหรอ
โอ้
มาถึงก็ได้ถอนขนเลย
โอ้โห โหดโหด ไหนอีกคนหนึ่งอะ ปัญญา พันแบงค์
ยามออกไปแล้ว
โอ้ อะ อ้าวมาแล้วคนชวนเราเข้าหมายครับ
เหยียบนิด
ผ่านแบงค์
แล้วกันไม่มีสักตัว
เจอไหมรอบนี้ ไอ้เฮ้
เห็นเห็นแต่ตรงนี้
ตัวใหญ่ไหม
ตรงตรงมุมต้าเนี่ย นี้จักข้อมือ
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยได้หนูทองขาวมาตัวเดียว เขาเรียกหนูไหม
นู่นน่ะพี่น้องข้างบนเรียกขับไปดูตรงป่า
หน่อยๆเอง มากันอยู่สี่ห้าคน
วันนี้ มี เตาแก๊สกันครับติ๊ก ปิกนิก เออแค่นั้น แต่ตอนแรกมันจะแรงๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สอนให้มัน อืม
อืม
เดี๋ยวคุณปัญญาเนี่ยนี่กันเดินก็จะรับกัน
เห็นหนูกินข้าวไม่ลงนี่
นี่แหละวะรับดอกตรงนี้แหละวะ
เอา เอาเลยแต่พานต้นหิวข้าวเลี้ยงเราดีนี่นะ
โอ้ไฟมัน เลง
นี่แหละไว้ใช้โจ
ก็ตรงไหนจัด
ก็เดี๋ยวข้างกลางเดี๋ยวเนี่ย โอ้ไปเลย
ฮะ บ่ต้องมาใส่
ผมหมายไว้เลย อันนี้ของผม
ว้านี่ก็น่าไม่ได้หนูจักตัวยังหมายตับไว้น่ะเนาะปูดเขา
กูก็ว่าจะกินตั้งแต่ตอนทำแล้วนะ
<laughs> ตอนแรกว่าจะไม่ให้ฟิล์มซับหางดูดิ ไว้ไว้ดูดหางดูดินี่นะ
แล้วก็กรึบ
มาเสร็จเรียบร้อยครับกับข้าวเรา
ต้น ต้น
ตายผมนี่
เอา
โอ้
เว้ย เคยรู้อดเอาไว้พูดกินเป็นปะนี่เว้ย
เออ
บ่ตัก ฟิล์มเอ้ย ไอ้ที่แนมๆไว้หมดแล้ว
นั่นนี่
ไปตั้งครัวเลย
ตรงนี้ผมกินตั้งแต่ตอนทำเลยแล้ว
เออ ตับหวานนี่
อืม ลุงเงียบเด็ดพวกเลยกู
ดิบ
อืม
รอบหน้าอ่อยใบใหม่เด้อจะต้องมีของ เกมไม่รู้
สวยเยอะ พอดีอากาศมัน
อาจจะจะมาเปลี่ยนแปลงอะไรวันนี้หรือเปล่า ใจลมมาก็พระเอกนี่นี่
ใช่ คือ พันปีที่ใดเราเคยได้หนูกันบ้างไหม
เลียดเลย
วันนั้นก็ไปรักบ่วงกลัวหนูหน่อยกันอยู่ตรงนี้
ผมได้พักกระหม่อม
กินข้าวอิ่มเรียบร้อยครับตอนนี้ทีมงานก็ ไป ออกล่ากันหมดเลย ส่วนผมก็จะเตรียมตัวนอนก่อนละครับ นี่ผูกเปเรียบร้อยครับ สักตีสามตีสี่ จะลุกไปอีกสักรอบหนึ่งครับ เพราะว่าตอนนี้ทีมงานเขาก็ไปกันอยู่ เราก็เก็บแรงก่อนครับพักผ่อนเก็บแรงก่อน อ่ะเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันรอบตีสามตีสี่แล้วกันครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอตัวพักผ่อนก่อนครับผม ได้เวลาออกไปอีกสักรอบแล้วครับ นอนได้ตื่นหนึ่งแหละ เอาโดนไหม เอ้ยยิงป่าโดนเลยครับ เดี๋ยวลงไปดูก่อน ไป อืม อือแม่นแต่ว่าพันเบ่ง ปืนยิงหนูยิงป่ามันอ่ะเออ ตัวใหญ่ด้วย ฮะ
พอได้มก
พอได้มุกเอ้า ไป สุดยอดสุดยอด อุ้ยเรียบร้อยครับ กูยิงตกน้ำไปเล่นกิน มันจะกระเด็นตกน้ำเล่นกิน นี่นางดำปี ดิ้นอยู่นู่นเอาเร็วเอาเร็ว ยิงแล้วมันกระเด็นตกน้ำครับ ให้ดูไม่ได้ดอกตัวนี้ อันตรายครับ โชว์ไม่ได้ โอ้โหพิษครับเรียบร้อย นี่นู่น ระยะนี้ก็สี่ห้าเมตรไปแล้ววะครับ โอ้อ่อยไว้ไก่พูดครับ นี่เขามีแต่เซียนๆกันเว้ย เรามันมือสมัครเล่น อ่อยไก่ปะนี่ยิงพิษเลย ผ่านเบ่งผ่านเบ่ง วางยาผมแล้ว ตอนนี้ก็ตีห้ากว่าแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับไปหาทีมงานครับ ไปดูมีใครได้มา กี่แต้มกันบ้างครับ มาดูผลงานกันครับผลงานรวมของ เราที่นี่มีคำว่าเราอยู่เพราะผมก็ยิงด้วย <laughs> เห็นเขาบอกว่าหมายเด็ดหมายเด็ดเด็ดของเขาจริงๆครับ ผ่านเบ่ง
นี่นี่ใช่ไหมที่ว่ายิงได้ใช่ไหม
นี่เลยตัวหนึ่ง
นี่เลยตัวนี้
<laughs> แล้วก็มีตัวใหญ่ด้วยครับตัวหนึ่งนี่พูดงี้เสียหายหมดเลย <laughs> นี่
แต่ดีด้วยพันต้น
ผลงานรวม
เขายิงทีละตัวสองตัวเขาไม่บาปมาก
ใช่
อืมคนไหนยิงหลายคนนั้นก็บาปมาก
เขาเรียกเขาเรียกว่าทำบาปไม่ขึ้น
ทำไม
คนดีเนาะ
ไม่บาปเลยได้ไง
<laughs> เฮ้ยโอ้ยอานนท์
ผมไม่บาปเลยได้ไงหนู
คนดีเลย
ถ้าไม่บาปป่วยก็ไม่ไหว
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพานแบงครับเพื่อนอ่อยเขาไว้รอชวนมายิงเนาะ แล้วก็พานฟิล์มอีกคนนึงครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยังจะเจออีกเหรอยิงหนูตัวเดียวอ่ะ
สองสองสอง
ขอขอ
สองตัวสองตัว
สองตัวนี้
เฮ้ย